ถ้าสิ่งมีชีวิตนอกโลกมีจริง หน้าตาของพวกเขาจะเป็นอย่างไร วันนี้เราจะเดินทางลึกเข้าไปในทั้งวิทยาศาสตร์ จินตนาการ และทฤษฎีที่มนุษย์สร้างขึ้นมาตลอดหลายร้อยปี เพื่อสำรวจว่ารูปลักษณ์ของชีวิตจากต่างดาวอาจเป็นแบบไหนได้บ้าง ตั้งแต่สิ่งมีชีวิตที่คล้ายมนุษย์ ไปจนถึงรูปร่างที่เราแทบคาดไม่ถึง จักรวาลกว้างใหญ่เกินกว่าจะมีแค่โลกที่มีชีวิต สถิติของกาแล็กซี่ ดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์ทำให้ความเป็นไปได้สูงมากว่ามีบางแห่งที่เหมาะแก่การกำเนิดชีวิต และคำถามต่อมาก็คือ ถ้าพวกเขามีจริง พวกเขาจะมีรูปร่างแบบไหน นักวิทยาศาสตร์หลายคนเชื่อว่า ถ้าจะมีสิ่งมีชีวิตนอกโลกตามกฎชีววิทยาที่รู้จักกัน รูปร่างอาจต้องมีบางอย่างเหมือนเรา เช่นมีส่วนรับรู้สิ่งเร้า มีอวัยวะขยับเคลื่อนไหว มีวิธีหาอาหารหรือพลังงาน แต่ความเหมือนอาจจบแค่นั้น โครงสร้างหน้าตา แขนขา อาจต่างออกไปแบบสุดขั้ว ทฤษฎีนี้โด่งดังเพราะภาพยนตร์ แต่ก็มีเหตุผลรองรับ คนรูปร่างตั้งตรงมีวิวัฒนาการมาจากการใช้มือจับเครื่องมือ ดังนั้นสิ่งมีชีวิตที่พัฒนาเทคโนโลยีอาจมีร่างกายแบบคล้ายกัน เช่นมีแขนใช้หยิบจับ มีขาเดิน มีศีรษะเพื่อรวมประสาทสัมผัส แต่ใบหน้าอาจแตกต่าง เช่นมีดวงตาหลายคู่ รูม่านตารูปสามเหลี่ยม ผิวเป็นโลหะหรือผลึก ในดาวที่แสงน้อย ความมืดครอบงำ การมีผิวเรืองแสงช่วยล่อคู่ สื่อสาร เตือนภัย ทำให้ต่างดาวอาจมีแถบแสงไหลไปตามตัวเหมือนลวดลายของแมงกระพรุนทะเล หากพวกเขาโบกมือ ท้องฟ้าทั้งผืน อาจลุกเป็นประกายด้วยสีฟ้าเรืองๆของร่างกายพวกเขา บางดาวมีรังสีสูงจนชีวิตแบบเราอยู่ไม่ได้ แต่สิ่งมีชีวิตอาจวิวัฒน์ให้กินรังสีเป็นพลังงาน ผิวพวกเขาอาจเป็นผลึกดำคล้ายแก้วภูเขาไฟ ดูดซับพลังงานเหมือนแผงโซล่าที่มีชีวิต ดวงตาอาจเป็นเพียงรอยผ่าบางๆ เพราะแสงแรงเกินจะมีลูกตาแบบเราได้ ถ้าดาวเต็มไปด้วยทะเลลึก สิ่งมีชีวิตอาจไม่เคยขึ้นบกเลย ร่างกายอาจยาวและยืดหยุ่น เหมือนส่วนผสมระหว่างปลา หมึกและวาฬ แต่มีสมองใหญ่ผิดปกติ บางเผ่าอาจสื่อสารด้วยคลื่นเสียงหรือแสงในน้ำ ใบหน้าพวกเขาอาจไม่มีตาเลย แต่มองเห็นด้วยสนามแม่เหล็กเหมือนฉลาม ต่างดาวอาจไม่ต้องมีโครงกระดูก พวกเขาอาจเป็นของเหลวที่เปลี่ยนรูปร่างได้ตลอดเวลา ยืดตัวปรับตัว ลอดผ่านช่องแคบ หรือแตกตัวเป็นหลายส่วนแล้วรวมกันเป็นหนึ่งเดียว พวกเขาอาจสื่อสารด้วยการเปลี่ยนสี เนื้อ หรือรูปทรงของตัวเอง บางเผ่าอาจไม่มีปาก ไม่มีตา ไม่มีใบหน้าแบบเราเลย แต่มีโพรงรอบตัวที่ปล่อยเสียงออกมา เพื่อสะท้อนกลับเหมือนค้างคาว ทั้งโลกของพวกเขาคือเสียงและแรงสั่นสะเทือน หากเรายืนต่อหน้า เราอาจเห็นแต่ร่างทรงรี มีผิวระลิกไหวเหมือนผิวน้ำ ขณะกำลังร้องเพลงสื่อสารกับเรา
บางทฤษฎีเสนอว่า เผ่าพันธุ์ต่างดาวอาจวิวัฒน์ไปไกลจนไม่ต้องมีร่างกาย พวกเขาอาจเป็นเหมือนกลุ่มพลังงาน มีแสงจางๆลอยเป็นรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่โปร่งใส สามารถทะลุวัตถุหรือส่งข้อมูลด้วยแสง พวกเขาอาจไม่สื่อสารด้วยเสียง แต่เรารับรู้ความคิดได้โดยตรงเมื่ออยู่ใกล้ สิ่งมีชีวิตนอกโลกอาจไม่ได้รูปร่างแบบที่เราคิดใหญ่โต อาจเป็นเพียงจุลชีพที่แตกต่างจากทุกอย่างบนโลก บางทีพวกมันอาจมีรูปทรงแปลก จนไมโครสโคปของเราตีความไม่ได้ ทำให้หน้าตาของพวกมันเป็นระดับโมเลกุล ไม่ใช่ระดับใบหน้า หากเป็นชีวิตแบบซิลิคอน ร่างอาจแข็งเหมือนหิน แต่ยืดหยุ่นได้อย่างประหลาด ผิวเป็นแผ่นผลึกเชื่อมต่อกัน ใบหน้าอาจคล้ายหน้ากากที่เปลี่ยนลวดลายตามความรู้สึก หรือบางเผ่าอาจไม่มีหน้า แต่มีแสงภายในส่องออกมาตามรอยแตกของผิว บนดาวร้อนกว่าดวงดาวใด ๆ สิ่งมีชีวิตอาจมีผิวโลหะเหลว ที่สะท้อนความร้อนเหมือนประหลอด ส่วนบนดาวหนาวจัด พวกเขาอาจมีร่างโปร่งใสเหมือนน้ำแข็ง เปล่งเสียงแตกกรอบเบาๆ เวลาขยับ ราวกับร่างกายเป็นผลึกมีชีวิต แรงโน้มถ่วงต่ำทำให้สิ่งมีชีวิตอาจสูงเท่าตึก บางเผ่าอาจเคลื่อนไหวช้าเพราะร่างยักษ์โตเกินไป แต่ในดาวที่แรงโน้มถ่วงสูง สิ่งมีชีวิตอาจจิ๋วมากๆ แต่มีความเร็วสูงแบบที่ตาเปล่าเราแทบมองไม่ทัน ใบหน้าอาจมีอวัยวะเล็กจิ๋วเรียงกันเป็นชั้นๆ เพื่อรับข้อมูลรอบตัว คำว่า หน้า เป็นเพียงสิ่งที่มนุษย์ใช้ในการจำแนกตัวตน แต่ต่างดาวอาจใช้อย่างอื่น เช่น กลิ่น สนามพลังงาน ลายเรืองแสง หรือคลื่นแม่เหล็กในการจำแนกกันเอง หมายความว่า หน้าตาของพวกเขาอาจไม่ใช่สิ่งที่เราเข้าใจเลยในความหมายของมนุษย์ บางทีพวกเขาอาจดูประหลาดจนเราตกใจ แต่บางทีใบหน้าของเราก็อาจประหลาดสำหรับพวกเขาเหมือนกัน สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ ถ้าชีวิตนอกโลกมีจริง เราจะได้เห็นรูปร่างหน้าตาที่ขยายจินตนาการของมนุษย์ไปไกลเกินกว่าที่นิยายไซไฟเคยเขียนไว้ สิ่งมีชีวิตนอกโลกอาจหน้าตาเหมือนเรา หรืออาจแตกต่างอย่างสุดขัว แต่ไม่ว่าพวกเขาจะหน้าตาแบบไหน มนุษย์จะได้เรียนรู้ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในจักรวาลอันกว้างใหญ่ใบนี้ และบางทีเมื่อถึงวันที่เราพบพวกเขาจริง ๆ ใบหน้าแรกที่เรามองเห็นจากต่างดาว อาจเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติไปตลอดกาล